สวัสดีค่ะ พิเศษใส่ใจมาแล้ว วันนี้มากับเมนูที่ง่ายแสนง่าย กับเมนูผัดกะปิก้านคะน้า อากาศร้อนๆแบบนี้อยู่บ้านทำกับข้าวกินเองดีกว่า แล้ววันนี้เราก็ใช้คะน้าพันเห็ดหอมค่ะ ก้านอวบๆเนื้อแน่นๆ ผสมกับเนื้อสัตว์ที่คุณมี เพิ่มกลิ่นหอมด้วยกระเทียมสับหยาบๆ ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอกันเลย พอน้ำมันเดือดนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดให้หอมฉุยกันไปเลย แล้วก็เพิ่มความหอมและความอร่อยด้วยกะปิสักหนึ่งช้อน ทีนี้ล่ะค่ะ หอมฟุ้งไปทั้งบ้านแน่นอน ใส่น้ำเปล่าตามลงไปเล็กน้อยพอขลุกขลิกนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์ค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถปรุงรสชาติได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ก็ระวังเค็มหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีความเค็มของกะปินำอยู่แล้ว แค่ตัดหวานเบาๆด้วยน้ำตาลแค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็ชิมให้ถูกใจนะคะ เมื่อได้รสชาติที่คุณถูกใจแล้วค่ะ จากนั้นคุณก็นำคะน้าที่คุณหั่นไว้เนี่ยนะคะ ลงไปผัดจนสุกเลยค่ะ แค่นี้เลย ราดบนข้าวสวยร้อนๆ วันนี้ขอเป็นไรซ์เบอร์รี่สักหนึ่งที่นะคะ สุขภาพดีไปอีก แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยไข่ต้มสักใบค่ะ อิ่มอร่อยแถมสุขภาพดีด้วยนะคะ ลองทำดูนะ และก่อนลากันในคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ